ไวรัสโคโรนา คือสิ่งที่มันจะเกิดฟักตัวขึ้นเหมือนนี่คือไข้หวัด คราวนี้ยาที่จะรักษามันแอสตราเซเนกา ไอตัวรักษาจริงอะอะไรฟาราพิราเวีย ตัวนี้ตัวรักษา แต่เรารู้ไหมไวรัสตัวหนึ่งที่มันเกิดกับคนเนี่ย แล้วรักษาไม่ได้เลยหมอเหมือหมาเป็นหมด เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนายกยาจกมณีพกเห็นใจเศรษฐีวดีเป็นหมดเลย ไม่ใช่ ไวรัสโควิดไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้ใคร ไม่มีโอกาสเป็น แต่โอกาสที่เป็นทุกคนไม่มีไอ้หน้าไหนที่เว้นเลยอ่ะ มันเป็นตัวนึง พระพุทธเจ้าเห็นมาตั้ง สองพัน กว่าปีแล้วตัวนี้อ่ะ ไวรัสตัวนี้มันลงกินแล้วรัดรึงดวงจิตดวงใจของสัตวโลก ข้ามภพข้ามชาติแต่มันมียาอยู่ ที่จะมารักษาได้มีสี่เม็ดด้วยกัน สี่โดสด้วยกัน ยาตัวนี้เนี่ยรักษาได้หมดเลย รักษาโรค ไวรัสที่มันรัดรึงเนี่ย ภวะราคานุสัยเนี่ย ที่มันเกิดขึ้น ภวะทิฏฐิ ภวะราคะ ภวะตัณหา สิ่งเหล่านี้มันรัดรึงจิตใจสัตว์ ถ้ามียา สี่เม็ด สี่เม็ดก็คือรู้ว่ามันเกิดขึ้นจากทิฏฐุปาทานเนี่ย อัตตุปาทาน ศีลพัตุปาทานกามุปาทานไอ้สี่ตัวนี้ เนี่ยสี่ตัวนี้ ตรงข้ามเนี่ย รู้ว่ามันสี่ตัวเป็นผู้ที่เกิด แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะรักษาไวรัสที่ติดเชื้อนี้ได้มันไม่รัด มันจะคลายออกมันวิราคะคลายออกนิโรธะดับ นิพพิทาเบื่อ ถ้าไม่มีสามตัวนี้ไม่มีวิราคะคลายออก ไม่มีนิพพิทาเบื่อไม่มีดับ มันจะรัด เพราะนั้นวิธีดูดูงี้ว่าเมื่อเมื่อจิตมีที่พูดตะเกียจิตมีราคะให้รู้มีราคะ มันมีใช่ไหม มันมีมันเกิดจากตาดิ ตาไปเห็นรูปที่พอใจ ที่รักใคร่ มันก็อยู่ที่นั่น อ๋อนี่คือที่เกิดของมัน มันจะเกิดราคาเงินก็ต้องอาศัยตาเห็นเนี่ยถ้ามีเงินเนี่ยแบงค์ ที่บ้านรถอ้าวรถมีราคา บ้านมีราคา หญิงชายมีราคาค่าตัวแต่งงานนี่มีราคา บางคนมีราคาค่าตัวเป็นล้านบางคนค่าตัวหลายล้านบางคนค่าตัว แสนบางคนค่าตัวหมื่นบางคนค่าตัวพัน บางคนค่าตัวหลักร้อย อย่างบางที่เนี่ย อะไรที่ผีขนุนผีขนุนเนี่ย <coughs> มันอยู่แถวคลองหลอดเนี่ย ผีขนุนราคาตัวหลักร้อยสามร้อยก็มีสองห้าร้อยมี อะไรนั่นคือราคาราคะ ก็แปลว่าไอ้เจ้านี้เนี่ยมันมีตัวเป็นราคาตัวเป็นราคะคือรูปราคารูปราคะ เหมือนปลาเนี่ยปลาช่อนในตัวที่เห็นไหม รูปราคาบางคนเนี่ย ตัวเองมีราคาเท่ากับปลาช่อนตัวหนึ่ง ราคากับราคะเนี่ยมันเท่านั้น ก็เห็นว่าอ๋อมันเกิดจากนี้เองจากรูปราคาถ้ารูปรูปทำไมรูปเหล่านี้มันถึงตกขนาดนั้นหรือผีขนุนเนี่ย เพราะเมื่อรูปมันเก่าแล้ว เอาสีไปทาหน้าทาตาเขียวเขียวค้ำค้ำย่นย่นเนี่ยไปพอกพอกไว้ มันก็มีลูกค้าที่จะมาซื้อเอา ปลา เขียวเขียวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเหล่านั้นไป เขาขายราคาราคะอย่างนั้น ราคาเท่าไหร่ห้าร้อย สี่ร้อยสามร้อย ก็แปลว่า <coughs> ไอ้ราคะเหล่านี้มันเกิดจากรูปราคะ นี่ว่าจิตมันเกิดก็รู้อย่างนี้ ถ้าไม่มีรูปจิตมันเกิดไม่ได้ ไม่มีเสียงจิตมันก็เกิดไม่ได้ รูปราคารูปราคะ มันเกิดอย่างนี้พอรู้ว่ามันเกิดก็คือมันเกิด ดูจิตก็ให้ดูอย่างนี้ แล้วสามารถดูได้ทั้งวันเลย ดูได้ทั้งวันเหรอจะไปสมมติจะไปเห็นไหม จะไปก็ไปเรื่องราคา <coughs> ที่บ้านเรา ไปทำไร่ทำสวนก็ราคา ขายเพื่ออะไรราคาผักเผือกราคาทำงานราคา ขายอะไรราคาเลี้ยงราคา ก็มีแค่นี้ก็รู้อ๋อในจิตมีราคานะจิตมีราคะนะ จิตกำหนัดยินดีนะก็รู้มัน ไม่ต้องไปละมันแต่ให้รู้ว่ามันคือมัน แล้วว่ามันจะจบเมื่อไหร่ ที่ถามว่ามันจะจบเมื่อไหร่หานี้ ดูมัน พอดูมันจะจบเมื่อไหร่แค่นั้นแหละแล้วเมื่อไหร่เจ้าจะหยุดจะพอจะเต็มถ้าถามว่าเมื่อไหร่เจ้าจะหยุดจะพอจะเต็มฝนเมื่อไหร่จะตกทำให้ทะเลเต็มได้ ทะเลก็ตอบไม่ได้ฝนก็ตอบไม่ได้ คนก็ตอบไม่ได้ไอ้ที่ตอบไม่ได้นั่นคือถูกแล้วจัก ถ้าถามว่าทำไมถึงถึงกันจักว่างั้นจักคือไม่รู้ ไอ้ไม่รู้คืออวิชชาถ้ารู้คือวิชารู้ว่ามันจัก ฝนมันถึงตกจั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 กบ้านเราเรียกฝนตกจักจัก ฝนมันตกนะคือจักจักจักคำว่าจัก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 นั่นแหละหมายว่าเมื่อไหร่น้ำฝนจะทำให้น้ำทะเลเต็มได้ เขาจะตอบคำว่าจัก ไอ้จักน่ะถูก ถ้ากี่มิลลิเมตรเท่านั้นเท่านี้จะจะเต็มโกหก เหมือนตัณหาเราล่ะเมื่อไหร่มันจะหยุดได้มันจะเต็มได้มันจะอิ่มได้มันจะพอได้จัก ถามว่าตาแสนเมื่อไหร่แกจะเลิกเสพกามจักตาแสนบอกจักถูก ถ้าบอกว่าอายุเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบจะหยุด โกหกต้องบอกจัก นั่นแปลว่าจิตมีราคะโดยไม่มีขอบเขตของวัย วัยไม่เกี่ยว ร้อยกว่าก็ยังมีเก้าสิบก็ยังมีจะเข่าโลงนอนอยู่โรงพยาบาลเห็นพยาบาลสวยๆนุ่งสั้นๆมาก็ยังมีราคะ ร้อยห้า เห็นพยาบาลสวยๆยังจิ้มกระลิ้มกระเหลี่ยน้ำลายย้อยก็มีนั่นแปลว่าจิตมีราคะ แล้วเกี่ยวกับอายุไหม อายุเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเพราะนั้นจิตมีราคะให้รู้ว่ามันมีแล้วมันมีนะมันจะไปถึงทะลุฟ้าทะลุที่ไหน กำหนดรู้แล้วจะว่าว่า ว่าว่าตรงไหนรู้ไหมรู้ทันมันแล้วมันจะรบกวนเราไม่ได้ ถ้ามันรบกวนได้มันจะทำให้กลุ่นมดวี่มดวัน กลุ่นแล้วใครแตะมันไม่ได้ใครต้องมันไม่ได้มันจะเครียดทันทีเลยแล้วใครว่ามันก็ไม่ได้ใครว่ามันมีก็ไม่ได้ ต้องชมว่ามันดีๆมันไม่มีดอกมันหมดแล้ว ถ้าหลอกมันมันจะชอบถ้าไปดูมันมันจะเกลียดเพราะนั้นเรื่องราคะที่มีในจิตให้รู้ว่ามันมี เมื่อมันมีก็รู้ว่ามันมีเมื่อมันไม่มีก็รู้ว่ามันไม่ไม่มีเพราะอะไร เช่นมันเจ็บไข้ได้ป่วยมากหน้าเนี่ยมันหนีไป ตอนเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์มากๆเนี่ยมันไม่อยู่ด้วย มันไปนั่งหัวเราะเยาะมึงเออกินให้แข็งแรงให้มีแรงเนอะ มีแรงแล้วจะได้เป็นลูกน้องกูคึกคักอีกมันว่ะ มันก็พยายามกินพยายามดูให้มีแข็งแรงมันจะได้มัน ที่ตอนเหี่ยวปอดหยอดแปดเนี่ยตอนทุกข์ ราคะไม่มี แต่สังเกตว่าจิตมันจะสบายแต่ถ้าคนสบายคือรู้ทันแต่คนไม่สบายคืออยากหาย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 ไอ้นี่ตัวใหม่มา อยากหายก็คืออยากให้ร่างกายที่เป็นราคะ ไม่แตกสลายอยากจะอยู่กับราคะนานๆอยากจะอยู่กับราคาบ้านรถเมียลูกนานๆก็คืออยากจะอยู่กับราคะนานๆนั่นเอง อยากมีชีวิตอยู่กับราคะนานๆยศที่เราได้แล้วอยู่กับเรานานๆลูกเมียอยู่กับเรานานๆนั่นคืออยากให้ราคะอยู่ด้วยนานๆกลัวพลัดพรากจากราคะนั่นเอง จึงเป็นทุกข์ เนี่ยทุกข์มันเกิดอย่างนี้แล้วพลัดพรากจากก็เป็นทุกข์หวงห่วงก็เป็นทุกข์ทุรนทุรายก็เป็นทุกข์ แล้วคนมาหวงมาห่วงราคะก็เป็นทุกข์ คนมาหวงมาห่วงเป็นเจ้ากี้เจ้าการเจ้าชีวิตจิตใจก็เป็นทุกข์อีก สนองราคะเขาไม่ได้ก็เป็นทุกข์อีก นี่เห็นไหม ว่ามันมีก็มันมีถ้ามันไม่ได้มันโทสะเกิด จิตมีโทสะค่อยรู้มีโทสะโทสะเพราะอะไร โทสะก็เพราะว่ามัน หวง หึง อยาก ไม่ได้สมอยากมันจะโทสะ คนที่เรารักอย่ามาแตะต้องของที่รักอย่ามาตัวที่ฉันรักอย่าแตะต้องตัวที่นะคือ ตัวราคะ แล้วถ้าไม่ได้สมอยากว่าโมหะมันก็กลุ่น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 อยู่ แล้ววิธีดูก็คือ ดูว่าอ๋อนี่เป็นทิฏฐุปาทานทิฏฐิความเห็นเห็นว่าราคะเป็นของเราแล้วราคะมันอยู่นานไหม ที่ว่ามันอยู่นานไหมมันรถมันวิ่งไปอุบลแล้วมันก็วิ่งกลับ ถ้ารู้ทันมันไม่ถึงหนึ่งวินาทีมันก็จะลดตัวลง ถ้าไม่รู้ทันมันปรุงต่อไป มันก็จะขึ้นตลอด แต่เดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็เบื่อ มันก็วิ่งกลับคืน ราคะเรื่องก็วิ่งกลับคืนกลับไปไหน กลับไปเหี่ยวปอดหยอดแปดแหยดเหมือนเดิม เหี่ยวปอดหยอดไปหยอด นอนเนี่ย นั่นแปลว่ามันหมดแรงแล้ว มันได้สมอยากมันหมดแรงมันก็หายไป มันไม่ได้สมอยากไปรู้ทันมันหมดแรงมันก็หายไปมีสติรู้เท่าทันข่มไว้มันก็หายไป แล้วรีบตัดมัน เฮ้ย ไอ้เจ้านี่เกิดใช่ไหม เจ้าเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ทุรนทุรายใช่ไหมเจ้าเป็นเหตุให้เกิดใช่ไหมมันเห็นแล้วมันเดือดมันคลายออกคลายออกมันก็ดับไป วิธีคลายน็อตออกจากสิ่งตรึงไว้ ตรึงรูปไว้กับตากับรูปคลายออกคลายออกมันก็ดับไป เพราะฉะนั้นวิธีแก้มันมีมากมายนัก แต่คนเราไม่เคยแก้ มีแต่ไปทำให้มันสมอยากคือได้แก้คันแก้เอา แก้มัน ไปแก้โดยทำให้ตัณหาสมอยาก ตัณหาแล้วมันจะสมอยากได้อย่างไรเมื่อนัตถิตัณหาสมานในแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่ฝนจะตกจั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 ก ถามว่าเมื่อไรเราทะเลจะเต็มจักที ฝนฉันจะตกขนาดไหนแกจะพอเต็มทะเลเอ้ย ทะเลก็บอกว่าจัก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 คนเสพกามก็เช่นเดียวกัน เสพกามคือราคาเสพกามคือราคะเมื่อไรจะจะเต็มจักทีราคะเอ้ย เมื่อไรจะพอจัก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 มัน เมื่อไรจะหาเงินยุดจักทีเลยราคาเอ้ยใช่ฉันย้อนเยาะย้อนยออยู่เหนื่อยทั้งชีวิตแกเมื่อไรทรมานฉันพูด เสือกใสฉันให้วิ่งหาแล้วเมื่อไรแกจะพอจะอิ่มจะเต็มจักที ตัณหามันก็บอกว่าจัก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  มันตกจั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 ก เที่ยวฝนตกจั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 กโคราชกับฝนตกจักจัก คือจักจักจักนั่นแหละ จักเมื่อไรจะเต็ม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 วะ โอ้แล้วเมื่อไรจะพอเรา จักจักมันก็ว่าอีกแหละ จักจักมันว่าหลวงปู่ชอบว่าหลวงปู่ ทำยังไงถึงจะนั่งสมาธิไม่หลับหลวงปู่ ให้พุทโธทีทีว่า พุทโธก็ทีแล้วหลวงปู่มันยังมันยังง่วงอีกหลวงปู่ ให้พิจารณาร่างกายพิจารณาหลวงปู่พิจารณาแล้วมันก็ลืมก็หลับอีก ให้เดินจงกรมบ่า เดินแล้วหลวงปู่มันก็เซไปเซมาจะหลับอีก เอ้า ก็ก็มันยังหลับอยู่นะหลวงปู่เดินมันก็ยังจะหลับมาหลวงปู่ทำไงต่อหลวงปู่ชอบอ่ะ หลวงปู่ชอบอ่ะนอนซะ เอ้านอนแล้วไงต่อล่ะหลวงปู่ หลวงปู่ <laughs> ทำไงหลวงปู่ <laughs> เอ้าแล้วจะแก้ยังไงหลวงปู่มันมันนอนมันง่วงนี่น่ะ จักกันวะ เอ้าทำไมถึงจักหลวงปู่ง่ายดี ตอบว่าจักคือไม่รู้ง่าย เพราะตอบอะไรมันก็ไม่ได้ทีเนี่ยเออตอบแบบนี้จัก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  และตัณหาเมื่อไหร่จะอิ่มจะเต็มทีล่ะอายุเท่าไหร่มันสิพอแล้ววะจัก แล้วขอบเขตแดนเมื่อไหร่คันกินข้าวก็ยังมีอิ่มเด้ แต่ตัณหาเมื่อไหร่มันจะอิ่มล่ะจักวะเงินที่ได้มาเมื่อไหร่จะพอจะเต็มล่ะจักมันวะ ก็เลยมาเห็นตามเป็นจริงว่าอ๋อ ผู้หลอกลวงผู้นี้ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ กลับก็คือหาทางไปไม่ได้ จัก จักคือยุดอ่ะ ก็รู้แจ้งขึ้นมาอ๋ออยู่ที่จักนี่เองจักก็คือยุดจักก็คือยุด ถ้าหาให้จัก เมื่อไหร่มันจะจบ จัก จัก เย็บแหววเลยเขาเย็บผ้าเขามีจักเย็บจัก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 เย็บติดกันแน่น หนา เหนียวแน่นหนาเหนียว มันก็เย็บให้แน่นหนาเหนียวจัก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 ว่ะ นั่นคือตัณหา แล้วเมื่อไรจะยกจบแล้ววะ เย็บให้หนาขึ้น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 เออแก้ออกไหวนี่คุณ ง่ายนิดเดียว เยอะแล้วง่ายนิดเดียววิธีแก้จับโยนใส่กองไฟแม่งเลยไม่ต้องไปแก้ ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวก็ก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นี่คือวิธีแก้คือเห็นว่า ทิฏฐินุสัยความเห็นว่าเป็นเราเป็นของเราทิฏฐิอันนี้ มันไปถือว่ารูปูปาทานขันโททิฏฐิคิดว่ารูปเป็นเรา เวทนูปานวิสุขทุกข์ที่เราเกิดจากกามเป็นเรา สัญญูปาทานขันธ์สัญญาจำได้ว่ารูปนั้นเป็นของเรา รูปหญิงรูปชายที่เราเป็นเจ้าของว่ะ สังขารูปานมันก็ปรุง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  ปรุงว่าเป็นของเรา สักวิญญายูปานันวิญญาณก็ไปจองเอารูปเสียงกลิ่นรสของเขา เหมือนรูปตะเกียวรูปยายซุ้มก็เป็นของเราเสียงตะเกียวเสียงยายซุ้มเป็นของเรากลิ่นตะเกียวกลิ่นยายซุ้มเป็นของเรารสตะเกียวรสยายซุ้มเป็นของเรา สัมผัสตะเกียวแล้วยายซุ้มเป็นของเรา ใจตะเกียวใจยายซุ้มเป็นของเรามันก็หวางเหมือนกัน มันก็กระทบแล้วก็ผ่านไปกระทบแล้วผ่านไปกระทบแล้วผ่านไป มันเหมือนกับรถวิ่งแล้วก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไม่มีอะไรอยู่ เห็นแค่นี้แล้วมันก็เออกูคิดว่าอะไรนี่แหละ วัคซีนที่ป้องกันไวรัสที่มันจะรัดรึงดวงจิตดวงใจ ไอ้ตัวนี้จะเป็นทุกคน ไอ้โควิดเป็นบางคน จะเอาอะไรกันมันน่ะเอาหน้ากากในไปไปกันมันได้ไหม ราคะเอาหน้ากากไปกันมันได้ไหม ถ้ากันได้ท้องหล่อมันก็ไม่ติดเลยเว้ย ก็แปลว่าราคะนี่มันเกิดจากตานี่ทำไมไม่ปิดตาซะเราจะได้ไม่เห็น ปิดตาปิดจมูกปิดลิ้นปิดกายปิดใจซะ เอาหน้ากากนั้นมาปิดทุกทาง เคยกล้าปิดเรา ว่าไม่เห็นอีกเหิบเหิบดูอีก เหิบเหิบดูเข้าใจเหิบเหิบไหม แอบดูอีกเหิบอีก ก็แปลว่าไวรัสมันเข้าทางนี้เอง ทางตานี่แรงเลยก็นี่ ติดและติดบ้ามดแนวเลยก็นี่ เบิดโลกมดสงสารทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งเจ้าฟ้าพญามหากษัตริย์ยาจกไว้พกเห็นใจเศรษฐีหาบดีพระเถรเนรที่ติดหมด เพราะไวรัสตัวนี้บ้าทุกคนติดทุกคนติดข้ามภพข้ามชาติด้วยไวรัสน่ะ ไวรัสโควิดติดแล้วเผาก็ยังเชื้อตายหมด ฝังแล้วเชื้อตายหมดแต่ ไวรัสที่รัดรึงจิตใจ ข้ามภพข้ามชาติเลย เป็นแสนแสนภพแสนแสนชาติเป็นล้านล้านภพล้านล้านชาตินับภพนับชาติไหมอเนกตาติสร้างซ่ารังเป็นอเนกชาติ เพราะไวรัสบ้าเนี่ยมันรัดรึงเนี่ย ถ้าไม่มียาพุทธเจ้าสี่เม็ด ให้รู้ว่า ทิฏฐุปาทานทิฏฐิความเห็นว่าเราและทิฏฐิ ที่เห็นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทิฏฐิความเห็นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทิฏฐิเกิดขึ้นมาไม่ใช่เราเนี่ยทิฏฐิถูกก็ไม่ใช่เราทิฏฐิผิดก็ไม่ใช่เราทิฏฐิเห็นก็ไม่ใช่เราทิฏฐิรู้ก็ไม่ใช่เราทิฏฐิจำก็ไม่ใช่เราทิฏฐินึกคิดก็ไม่ใช่เรา ได้ยินมาก็ไม่ใช่เราได้ยิน ได้เห็นมาก็ไม่ใช่เราได้เห็นแต่ถ้าเราเห็นเราได้ยินมันก็เกิดทิฏฐิ ทิฏฐิที่ได้ฟังเข้ามา ทิฏฐิที่ถือว่าเราได้ยินมา ทิฏฐิที่เราเห็นมาทิฏฐิที่คนอื่นฝังมามันเป็นทิฏฐุปาทานอัตตุปาทานอัตตาของเราเนี่ยเราเนี่ยเรานี่แก่เรานี่เจ็บเรานี่ตายเรานี่ทุกข์ กามุปาทาน กามเป็นของเราเราจะอยู่กับกามตลอดกาลจะตายไปก็มันจะอยู่ก็มันจะหวงห่วงมัน สีโบทานลูบคลำอย่างนั้นนั่งคลำนอนคลำยืนคลำเดินคลำ คลำคิดคลำนึกคลำปรุงคลำแต่งคลำกันเกิดกันและกันคลำไปคลำมาคลำมาคลำไปอยู่เนี่ย นั่งลูบลูบคลำคลำความคิดลูบลูบคลำคลำคนสัตว์ลูบลูบคลำคลำบ้านรถลูบลูบคลำคลำไร่นาเลือกสวนลูบลูบคลำคลำเนื้อหนังลูบลูบคลำขาแข้งลูบคลำอยู่นี่แหละนี่ศีลถูกปามปรามาส ลูบคลำไม่ใช่ศีลพรต แต่คลำร่างกาย คลำกันและกัน ลูบคลำกันและกันจึงเกิดมาเป็นกันและกันจึงมาหลงกันและกันจึงมาตายคากันและกัน จึงมาคลำกันและกันเนี่ย ศีลพัตุปรามาส แปลว่าลูบคลำกันและกัน คลำแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ติดติดแล้วก็หวงหวงแล้วก็หวง ไม่ใช่ว่าไปคำศีลพจน์ศีลพจน์ที่ไหนหรอก คำกันและกันเนี่ยนั่งคลำยืนคลำตาแสงเคยคลำไหม คลำนั่นแหละนั่นแหละนั่นปรามาสคือลูบคลำ ปรามาสแปลว่าคลำคลำแรงงูปลาปลาตายขา ถ้าถอนก็คือถอนปรามาสลูบคลำถอนทิฏฐิความเห็น ถอนกามที่มันมีอยู่ ถอนทิฏฐิถอนกามถอนอัตตาตัวก็ถอนที่รูป ถอนที่เวทนาสัญญาสังขารก็มีอยู่แค่นี้เองฟังว่าถอนที่นี้ไอ้สี่เม็ดนี้เนี่ยใครกินแล้วหายบ้า ใครกินแล้วหายไวรัส แต่ถ้าไม่กินยาผู้เจ้าสี่อันนี้ถอนออกนะ กินยาถอดถอน ไม่ใช่เป็นภูมิคุ้มกันคุ้มเกินนะคุ้มกันอย่างเดียวยังถอนไม่ได้ คุ้มกันต้องมาตัด ต้องตัด ตัดได้ถอน ถ้าถอนแล้วมันก็ไม่เกิด แต่ถ้าไปตัดเดี๋ยวมันขึ้นมาอีก ไปตัดยาเนี่ยยังมีตอมันคอตดหมาเนี่ยเคยเห็นเครือตดหมาไหมเครือตดหมาเนี่ยไปตัด ขึ้นงามกว่าเก่าอีก ตัด ถอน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 เงาถอนเงยแมงเลย ถ้าถอนได้ มันก็โล่ง รู้เท่าทันตอนแรกรู้ว่ามันเกิดพันต้นไม้เอง มันเกี่ยวมันพันตาหูจมูกลิ้นกายใจก็รู้มันพัน ตัวที่สองตัด ตัด ตัดตัด ตัดยังงอกอีก ถอน ถอนถอนยัง ยังพยายามวางวางไว้ดินชื้นๆงอกอีก เผา สุดท้ายเผา มัด เองไม่กล้ารู้ว่ามันพันก็ยังไม่รู้ตัดก็ยังไม่กล้า ถอนก็ยังไม่กล้าเผา ที่ได้เอาไว้ทำแนว ใส่ถุงไว้อาจารย์เอามันก็ใส่ถุงทำแนว แล้วแต่เด้อ ใครเอาไปเอาสี่เม็ดนี่แหละ ทำพุทธเจ้ารักษาได้ทุกคนหายบาทุกคนหายไวรัสทุกคน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิชตุ สพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชตระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง